สวัสดีค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากที่ตลาดสดมาค่ะ เมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลย <laughs> จะสดมากค่ะ ดูสีสิคะ ก็ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะประมาณเกือบ30เหรียญเลยนะคะ แพงมากค่ะ ช่วงนี้ปลาแซลมอน นี่ค่ะ ดูเนื้อมัน <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็น เขาเรียกอะไรค่ะยำปลาแซลมอนสดอะค่ะ อยากกินมาก <laughs> ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็จะเอามาใส่เก็บไว้ในช่องฟรีซด้วยนะคะ พูดถึงนะคะที่สเปนเนี่ยปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ มันจะเยอะมาก มันจะมีแหล่งอะค่ะ อยู่อีกแคว้นหนึ่งมันจะชื่อว่า แคว้นอัสตูเรียนะคะ ก็ใกล้ๆกับที่นี่แหละค่ะ ขับรถไปประมาณ 3 ชั่วโมง ปลาแซลมอนเนี่ยเยอะมากค่ะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดือนนี้ค่ะ เขาจะมีการแข่งขัน ตกปลาแซลมอนกันนะคะ ยังไม่เคยไปดูเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าไอ้แคว้นอัสตูเรียเนี่ยค่ะ ไปบ่อยค่ะ ไปประมาณ3รอบ4รอบแล้วมั้งคะ สวยค่ะที่นั่นสวยมากจะเป็นแต่ภูเขา ก็นะคะ จริงก็หั่นไม่รู้จะหั่นแบบไหนเนาะเอาเป็นว่า ทั่วๆไปแล้วกัน เอาหนังมันออก กินคนเดียวอะค่ะ แฟนไม่กินด้วย <laughs> แฟนกินทอดค่ะ ทอดกินเอาพรุ่งนี้ เขาเห็นแบบว่ากินสดๆเขาก็ <laughs> ไม่อยากกินด้วย หั่นไม่ถูกนะคะเนี่ยไม่เคยทำเลยไม่เคยหั่นเลยนะเนี่ย ก็ตามมีตามเกิด จะใส่นี่ไปด้วยค่ะ ของโปรดค่ะ อาร์ติโชก ซื้อมาหลายวันแล้วค่ะอยู่ในตู้เย็น ก็ ออกอาการแบบว่าข้างในเริ่มจะไปละ <laughs> เลยต้องเอามากินค่ะ ชอบมากอาร์ติโชกเนี่ยค่ะ หน้าตา ทำน้ำจิ้มค่ะ <laughs> คิดว่าอร่อยนะคะ รู้สึกจะใส่ผักเยอะไปไหมเนี่ย สีสันแยกแทบไม่ออกเลยนะคะ <laughs> สีคล้ายๆกัน ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ ปลาแซลมอนชิ้นเดียวเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะคะ